สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicha Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูเปิดไพ่ดูดวงทำนายความรักความสัมพันธ์ ในเดือนมีนาคมปี 2564 ของชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ จะได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 21 เมษายนนะคะ จนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ โดยโหราศาสตร์ที่เราจะเป็นโหราศาสตร์ทางฝ่ายตะวันตกนะคะ วันที่ก็ไม่ได้ตรงกับของไทยนะคะ หรือไม่นะคะ โหราศาสตร์ตะวันตกในบางตำราเองก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้ใน 1-2 วันได้นะคะ ดังนั้นถ้าสมมติคุณมั่นใจว่าคุณเกิดอยู่ในราศีพฤษภหรือว่ามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ การอ่านไพ่ของเราจะเป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เป็นการอ่านแบบ general เป็นการอ่านแบบทั่วไป ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ เหตุการณ์จะมีสลับกันได้นะคะ ดังนั้นไม่ต้อง take serious นะคะ แต่ว่าถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ผู้อ่านได้เลยใน description box ด้านล่างเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะคะ โอเคค่ะ ในการอ่านไพ่ของเราเดี๋ยวจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 part ดังเหมือนเดิมนะคะ ก็ part แรกจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ part ที่ 2 จะเป็นคนโสด ส่วน part ที่ 3 จะเป็นคนมีคู่นะคะ ดังนั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ โอเค เรามาดูในเรื่องของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภ นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของคุณคืออะไรคะ ขอดูหน่อยค่ะ King of Cups King of Cups คุณกำลังดีลกับคนที่อายุเยอะกว่า ค่อนข้างที่จะโลเล Three of Cups เป็นคนที่ทรีตเก่งมาก ชาวธาตุน้ำมาชัดมากนะคะ ชาวธาตุดินก็โผล่มา Two of Pentacles ความสัมพันธ์ลักๆปิดปิดเปิดเปิดไปไปมามานะคะ Page of Cups นะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่มีความเป็นเด็กอะหรือไม่ก็เป็นเด็กที่มันมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความ contrast ในตัวนะคะสำหรับคนที่คุณกำลังดีลด้วย โอ้ Seven of Wands นะคะ โอเคค่ะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่เลย คุณกำลังดีลอยู่กับคนที่มีความ contrast ในตัวเอง มีทั้งความเป็นเด็กและผู้ใหญ่ในตัวเอง คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ treat เก่งนะคะ เป็นคนที่ เจ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรปาร์ตี้เก่งอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะคะ Three of Cups เพื่อนเยอะ กิ๊กเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเองก็วางคุณไว้ในตำแหน่งของ เป็นคนคุยที่ไม่สามารถปล่อยไปไหนได้ เออ มันมี Two of Pentacles เขามีการเลี้ยงความสัมพันธ์กับคุณอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าใจออกจากเขาอ่ะ เขาจะพยายามที่จะดึงคุณกลับมานะคะ แต่คุณรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่สามารถที่จะแบบ ไปต่อกันได้ยากเพราะ เขาค่อนข้างที่จะโลเลอะค่ะแบบไม่ตัดสินใจสักทีว่าจะเอายังไงคุณรู้สึกว่าคุณต้องต่อสู้กับอะไรก็ไม่รู้ต่อสู้กับผู้หญิงหรือว่าคนที่เข้ามาหาเขานะคะ เนาะกรณีที่ฝ่ายคุณเป็นผู้หญิงและเขาเป็นผู้ชายนะคะแต่ว่าเป็นเพศไหนก็ได้ค่ะแต่ว่าคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะทีนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความ สถานการณ์หรือความรู้สึกในฝั่งของคนที่คุณกำลังอยู่ด้วยสิคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง Ace of Cups Five of Wands Queen of Pentacles ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าจะไม่มีเสียงกระดิ่งเป็นเสียงน้องแมวของผู้อ่านเองนะคะ Four of Pentacles Eight of Swords โอเคค่ะจากหน้าไพ่นะเขาคนนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นคนที่เลวร้ายอะไรนะคือเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ Ace of Cups นะคะ1ถ้วยมีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะชอบคุณค่อนข้างเยอะเลยแหละเพียงแต่ว่าเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะมีปมในเรื่องของความรักเขาก็เลย ตอนนี้กำลังเถียงกับตัวเองอยู่ว่าสรุปจะยังไงนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาไม่สามารถปล่อยคุณไปได้เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือผู้หญิงที่มีค่าหรือเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะคะเพียงแต่ว่าทีเนี้ยเขาเองก็เกิดความที่เรียกว่าเขาเคยมีประสบการณ์ที่มันไม่ดีนะคะเขาก็เลยเลือกที่จะปิดตัว อยู่กับตัวเองนะคะ Four of Pentacles นะคะปิดประตูหัวใจไว้ Eight of Swords คือถ้าใครเริ่มจะจริงจังเขาจะ ปักแดนอะปักเขตไว้เลยว่าแบบ คุณต้องอยู่ใน friend zone ของเขานะ อะไรประมาณนี้แต่สำหรับคุณน่ะเขามีความรู้สึกค่อนข้างมากเพียงแต่ว่าทีเนี้ยเขาเลยกลัวว่ายิ่งเขารู้สึกมากแบบนี้ การจากไปของคุณหรือการกระทำอะไรบางอย่างของคุณน่ะมันมีผลต่อความรู้สึกเขาเขาก็เลยพยายามที่จะ เรียนรู้คนอื่นไปด้วยเพื่อที่จะว่าหาคนมาเปรียบเทียบกับความรู้สึกอะว่า เอ้ยมันมีใครไหมที่ดีเท่าคุณที่ทำให้เขารู้สึกมากเท่าคุณแต่ดูเหมือนว่า เขาจะไม่มีนะคะเพราะว่าไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกว่า ต้องการที่จะสานความสัมพันธ์แบบนั้นเหมือนที่คุณได้รับอยู่นะคะทีนี้เขาก็เลยตีกันว่าสรุปเขาเองก็เลยเกิดความลังเลว่าเขาจะเอายังไงเขาจะ ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณไหมหรือเขาจะ ทำตัวเป็นพ่อพวงมาลัยต่อไปเผื่อที่ว่าวันหนึ่งเขาจะเจอใครบางคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ยรู้สึกมากกว่าคุณนะคะตอนนี้เขาก็เลยลังเลแล้วเขาจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างกับคุณแบบมามาหายหายเพื่อที่จะว่าไม่ให้คุณรู้ว่าเขาเองก็รู้สึกกับเขานะคะ ไม่ใช่ไม่ให้คุณนะรู้ว่าเขานะรู้สึกกับคุณเหมือนที่คุณรู้สึกนะคะเขาจะกักความสัมพันธ์นะคนคนนี้คือไม่พร้อมที่จะเสียคุณไปแต่ก็ไม่พร้อมที่จะ ทำให้มันจริงจังมากกว่าเดิมอ่ะเขาเป็นคนเหมือนอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่มีความคอนทราสต์แล้วก็ขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างสูงนะเรามาดูความสัมพันธ์ในเดือนมีนาคมสิคะความสัมพันธ์ในเดือนมีนาคมของคุณและคนที่คุณอยู่ด้วยจะเป็นยังไง The Emperor คนที่คุณอยู่ด้วยนะชาวราศีเมษได้นะ ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เลยแหละ The High Priestess Ace of Wands เอ้ย Ace of Swords นะคะหนึ่งดาบ Two of Swords และ Five of Swords ในเดือน มีนาคมนี้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะ ในเดือน มีนาคมนี้นะคะ มันจะมีการเคลียร์นะคะ Ace of Swords ขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างยากเหลือเกินในการเลือกนะ ผู้อ่านดูมองว่า ในฝั่งของเขาอ่ะเขาเป็น The Emperor เขาจะไม่ทำอะไรจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ของตัวเอง แต่ทีเนี้ยด้วยความที่คุณเองอ่ะรู้สึกถึงความไม่ชัดเจนแล้วรู้สึกว่า ทำไมจะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ คุณจะ ใช้สัญชาตญาณตัวเองในการเลือกนะทีเนี้ย คุณจะเลือกตัดสินใจโดยเดินออกไปจากเขาเลย Five of Swords ขึ้นมานะคะทำทีนี้ทำให้เกิดเขาลังเล เขาลังเลแต่เขายังทำอะไรไม่ได้ เขาได้แต่มองคุณเดินจากไปนะคะ เขาจะยังแบบว่าตอนนี้ยังไม่ทำอะไร คืออาจจะช็อกด้วยก็ได้ที่คุณเลือกแบบนั้น เพราะที่ผ่านมาคุณเหมือนหมูในอวยของเขาอะ่ะ เขาจะดึงกลับมาตอนไหนก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณตระหนักได้ถึงปัญหาและปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณปัญหาอยู่ที่เขานะคะ ดังนั้นในเมื่อเขาเป็นตัวปัญหาแล้วไม่ยอมแก้ปัญหา คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกไปเลยจากปัญหานี้ เพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้น Five of Swords การเดินจากไป เดินจากไปด้วยความรู้สึกที่โอเค ถ้าคุณไม่ได้แบบว่า ถ้าอีกฝ่ายอ่ะไม่ได้พร้อมที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น คุณก็พร้อมที่จะเดินจากไป ถึงแม้ว่าการเดินจากไปอ่ะมันจะทำให้คุณเจ็บปวดก็ตามนะคะ เลือกที่จะเดินจากไปแล้วก็ ปล่อยให้เขาแบบ อยากจะมันจะเป็นความรู้สึกแบบอ่ะอยากมีคนอื่นมากนักใช่ไหมก็มีไปเลย อยากทำอะไรก็ทำไปเลย ฉันไม่สนใจแล้วนะคะ เป็นลักษณะนี้เนาะในเดือนมีนาคมนะคะอาทิตย์นี้เรามาดูสิเขาไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้าง Two of Wands Seven of Cups Ace of Wands โอเคค่ะไพ่อยากบอกว่าถ้าคุณมีทางเลือกหรือว่าคุณ รู้สึกว่าการไปข้างหน้ามันจะดีกว่านะคะ ซึ่งมันดีกว่าอยู่แล้วเพราะ Ace of Wands ขึ้นมามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ดีๆนะคะคุณอาจจะยังไม่รู้ตอนนี้คุณอาจจะกลัวกังวลต่างๆนานานะ Two of Wands Seven of Cups คุณอาจจะคิดมากกังวลต่างๆว่าถ้าสมมติการเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้มันจะทำให้คุณ ผิดพลาดหรือว่าคุณตัดสินใจพลาดไหมกับความสัมพันธ์นี้เพราะบางทีเขาเองก็เหมือนจะแสดงอาการบอกว่าเหมือนคุณคือคนสำคัญแล้วจะเลือกคุณอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่เลือกอ่ะ ดังนั้นนะคะถ้าสมมติคุณรู้สึกว่ามัน ไม่มั่นใจให้คุณ เชื่อไว้นะให้คุณ คิดไว้นะคะการเดินออกมาของคุณนะคะมันคือการเริ่มต้นใหม่แล้วมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยนะคะ Ace of Wands ขึ้นมานะคะคุณจะได้รับคุณจะมีพลังอะไรบางอย่างที่กระตุ้นให้คุณเดินต่อไปด้วยกำลังใจนะคะคุณจะไม่ต้องไปจมจ่ออยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน เป็น toxic อีกแล้วนะคะการเดินจากไปข้างหน้าของคุณมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะมีตัวเลือกหลายหลายทางเข้ามาให้คุณเลือกนะคะดังนั้นการเดินจากไปของคุณน่ะมันไม่ได้เสียเปล่านะคะหรือว่า มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูมั่นคงขนาดนั้นเพราะมันเป็นการเพิ่งเดินออกไปแต่ว่าหลังจากเดินออกไปแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะสิ่งดีๆที่คุณเฝ้ารอเฝ้าหวังจะมาหาคุณแบบที่คุณเองอ่ะไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภนะคะโอเคค่ะก็ต้องขออภัยด้วยค่ะตั้งกล้องมันสั่น <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนโสดกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอสับไพ่กันนะจ๊ะ มาดูคนโสดกันเลยทีเนี้ยคนโสดคนโสด สถานการณ์ที่ผ่านมา Queen of Cups เหมือนเพิ่งจะเทความสัมพันธ์อะไรบางอย่างไป Eight of Swords แล้วก็บล็อกเขาด้วย <laughs> โอเค คนโสดตอนนี้ คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ยุติธรรมกับตัวเองนะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ The Hermit คนที่คุณอยู่ด้วยเป็นชาวราศีกัน ชาวธาตุดินด้วยกันเอง ขอจัดไพ่แป๊บนึงนะคะ โอเค พอดีจัดโต๊ะใหม่ค่ะ มันก็เลยแบบว่า ยังไม่เหมือนเดิม ในอดีตที่ผ่านมานะคะ Queen of Cups Eight of Swords Justice The Hermit แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ที่ผ่านมานะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณได้ไปพบเจอกับความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณเจ็บปวด คุณก็เลยเทความสัมพันธ์นั้นทิ้งและปิดกั้นตัวเองอยู่ในโลกของตัวเองนะคะ ไม่ยอมให้ใครเข้ามา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยุติธรรมเลย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ให้เขาอย่างเดียว วิ่งตามเขาอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เหมือนคุณจะรับรู้ได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็น toxic สำหรับชีวิตคุณ คุณก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่เป็นคน fade ตัวเองออกมา แล้วก็กันทุกคนไม่ให้เข้ามาปิดตัวเองนะคะ โหมด Hermit เนี่ยปิดกั้นตัวเองไม่ยอมให้ใครเข้ามาไปโฟกัสในเรื่องของงาน หรือว่าวิ่งตามความฝันอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่เคยได้รับนะคะ อาจจะไม่เคยได้รับระหว่างที่รู้จักกับใครคนหนึ่งอยู่นะคะ ดังนั้นตอนนี้คุณเหมือนกลับมารักตัวเองได้แล้วอยู่ได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีใครเข้ามานะ โอเค ทีนี้เรามาดูสิคะว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะ ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะคนโสด The Temperance อยู่ในช่วงเยียวยาจิตใจนะคะ บางคนอาจจะไปท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะไปปฏิบัติธรรมได้นะ King of Swords โสดจริง โสดแบบตัดคนอื่นทิ้ง Four of Wands ให้ความสนใจกับครอบครัว อยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่ Six of Swords Ace of Cups ดูเหมือนคุณจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างนะ ตอนนี้เหมือนคุณว่าคุณอะอยู่ในช่วงที่ healing ตัวเองแล้วค่อนข้างที่จะ healing ตัวเองได้ดีแล้ว The Temperance ขึ้นมา King of Swords ขึ้นมานั่นคือตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดในการใช้ชีวิต คือตอนนี้เลือกที่จะเดินออกมาแล้ว แล้วคุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ให้ความสำคัญหรือว่าความรักกับครอบครัวค่อนข้างเยอะนะ ครอบครัวเป็นแรง support หนึ่งที่ทำให้คุณสามารถเข้มแข็งขึ้นมาได้อีกครั้งนะคะ Six of Swords เหมือนคุณหันหลังให้ไปแล้วกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่นะในช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนแล้วก็มีคนเข้ามาด้วยซ้ำนะ Ace of Swords นะคะ เอ้ยไม่ใช่ Ace of Cups นะคะ มีหรือไม่คุณอาจจะได้รับ เขาเรียกว่าอะไร ได้รับโอกาสดีๆนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามอบให้กับคุณนะ ตอนนี้ดูเหมือนคุณก็เลยไม่ได้สนใจที่จะเป็นไปโฟกัสในเรื่องของความรักความรู้สึกอะไรนะคะ แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะในช่วงนี้ อ่ะงั้นมาดูสิคะว่า ในเดือนมีนาคม คนโสด ชาวราศีพฤษภเป็นยังไง เดือนมีนาคม เดือนมีนาคม จะมีใครเข้ามาไหมนะ Date ว้าว Three of Swords Six of Wands Ten of Wands และ Queen of Swords โอเคค่ะในเดือนมีนาคมนะ มันจะมีการกลับมาของคนที่เคยทำให้คุณรู้สึกเหมือนตายไปแล้วอะเป็นการกลับมาของคนเก่า Three of Swords คนที่เคยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะเขาคนนี้จะกลับเข้ามาเดินหน้าเข้ามาเพื่อที่จะมาขอโอกาสอีกครั้งเพราะเขามั่นใจว่าคุณยังคงเป็นที่ ยังมั่นใจว่าเขายังคงเป็นที่หนึ่งของคุณอยู่เสมอนะคะ Ten of Wands ขึ้นมานะคะเขาไม่สนว่าคุณจะรู้สึกยังไงนะเขาจะเข้ามาเลยนะคะแล้วก็ แต่ว่าคือจากหน้าไพ่นะผู้อ่านมองว่า คุณจะไม่เลือกเขาแล้วนะเพราะคุณเป็น Queen of Swords ละเป็น Queen of Swords เป็น King of Swords ละเลือกที่จะไม่สนใจเขาเลือกที่จะตัดเขาทิ้งแล้วไม่ว่าเขาจะกลับมาขอโอกาสอะไรกับคุณนะคะเพราะคุณมองแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่มีทางเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งที่มันตายไปแล้วมันยากที่จะกลับคืนมานะคะจากหน้าไพ่ Ten of Wands ขึ้นมาเนี่ย คุณมองว่ามันยากลำบากจริงๆมันหนักกับคนนี้แล้วคือพอแล้วมันหนักจนพอแล้วดังนั้นคือไม่อยากจะกลับไปแล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูสิคะว่าจากหน้าไพ่เนี่ย ไพ่ของเราอยากจะแนะนำหรือว่าอยากบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภ ที่โสดนะคะ Eight of Pentacles Five of Cups The Chariot ไพ่อยากบอกคุณว่า อย่าคิดถึงอดีตนะคะสิ่งใดๆที่มันสิ่งที่ในอดีตทำให้คุณเคยเจ็บช้ำเสียใจตอนนี้คุณผ่านมันมาได้แล้วนะคะคุณใช้ความพยายามอย่างมากในการเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ The Chariot ขึ้นมาคุณเก่งมากที่ผ่านความสัมพันธ์นี้มาได้ดังนั้น ถ้าสมมุติความสัมพันธ์นี้กลับเข้ามาคุณยังจะกลับไปอีกหรือนะคะจากหน้าไพ่นะมันถามนะเพราะว่าคุณใช้เวลา พอสมควรเลยกว่าจะก้าวออกมาจากคนคนนี้นะคะแล้วก็กลับมาอยู่ในตัวเองได้ถ้าสมมติเขากลับมา คุณยังจะให้โอกาสเขาอีกไหมนะคะนี่คือไพ่อะถามคุณนะคือคุณคือคนที่จะตอบได้ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกของคุณนะต้องการอะไรนะคะสิทธิ์ของคุณสามารถเลือกได้ค่ะการกลับมาของเขาคุณสามารถเลือกที่จะให้อภัยแล้วขอเริ่มต้นใหม่กับเขา ให้โอกาสเริ่มต้นใหม่กับเขาได้หรือไม่คุณเลือกที่จะตัดเขาเลยก็ได้ทุกอย่างเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ไพ่แค่อยากถามคุณว่า กว่าจะผ่านจุดนั้นมาถึงจุดนี้ได้ คุณโอเคไหมถ้าจะกลับไปเป็นแบบเดิมจากหน้าไพ่นะ โอเคเนาะสำหรับคุณคนโสดนะคะอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางดวงอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะสถานการณ์ไม่ได้ตรงกับทุกคนนะต้องขอบอกไว้ก่อนเพราะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะไม่รู้ว่าเป็นดวงของใครถ้าตรงกับใครสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินได้แต่ว่าถ้าสมมติใครไม่ตรงเลยไม่เป็นไรค่ะปล่อยผ่านไปนะไม่ต้องสนใจนะคะอ่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะเดี๋ยวทีนี้ไปต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีพฤษภกันเลยค่ะ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภค่ะ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภค่ะ ขอทราบหน่อยค่ะ คนมีคู่ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูสถานการณ์คนมีคู่หน่อยค่ะ Page of Cups เดียวกับเด็กอยู่หรือเปล่าเราอะ Two of Cups เอ้ย Two of Swords The Devil คนที่คุณดิวด้วยจะเป็นชาวราศีมังกรได้ด้วยนะ Ten of Swords Eight of Pentacles โอเคค่ะ จากหน้าไพ่นะ คือคนโสด เอ้ย คนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเนี่ย คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นรักซ้อน รักสามเศร้า รักทางเลือก อาจจะเป็นฝั่งคุณเป็นผู้ไปซ้อนเขา หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนเนี่ยที่สร้างความสัมพันธ์รักซ้อนพวกนี้ขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังเลือกไม่ได้เลย มันเจ็บปวดมากเลย Ten of Swords มันมีการหักหลังการแทงข้างหลังกันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนมีคู่ Page of Cups คนที่คุณอยู่ด้วยจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ ชาวราศีธาตุน้ำ ชาวราศีมังกรได้นะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุดินด้วยกันเองได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะ เรื้อรังมานานนะคะ ใช้ความพยายามอย่างมากที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ ทนเจ็บเพื่อเก็บเธอไว้อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วมันก็ยังเลือกไม่ได้อยู่นะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบัน เป็นความสัมพันธ์ของรักซ้อนรักสามเศร้านะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ โอเค ต้องขอไป ไพ่รื่นมากค่ะ กรีดดีมากค่ะ รุ่นนี้ อ่ะ มาต่อกัน สำหรับคู่ของคุณล่ะคะ คู่ของคุณเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คู่ของคุณเป็นยังไงบ้าง Judgment เขาโปะแตกถูกไหม เขาโปะแตกเลย เขาโปะแตกจ้ะ Ten of Cups คนที่เขาอาจจะเฉลยออกมาว่าเขาอะ Ten of Cups The High Priestess The Chariot และ Ten of Pentacles ในฝั่งของคุณเองนะคะ ในฝั่งของคนคู่ของคุณนะ ดูเหมือนว่าเขาจะโป๊ะแตกนะ เรื่องที่เขาเคยปิดบังอะไรคุณไว้นะ บางทีนะ คนที่เป็นแฟนคุณเนี่ย เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วมาดีลกับคุณ ให้สถานะแฟนกับคุณ แต่ว่าเขามี relationship อีก relationship หนึ่งที่เป็นครอบครัว บางรายบางท่านอาจจะไปข้องเกี่ยวกับคนที่มีครอบครัวที่แบบถึงขั้นจดทะเบียนมีลูกกันแล้วนะคะ แล้วคุณดันมารู้ทีหลังว่าเขาเองน่ะ ซ่อนคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้นะคะโดยที่เขาพยายามที่จะ มอบผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้คุณ เขาอาจจะคือถ้าสมมุติแบบว่า คุณเกิดสงสัยอะไรขึ้นมา เขาจะแบบว่า พูดประมาณว่าแบบเอ้ยไม่มีอะไรหรอกหรือไม่บางคนนะที่เข้ามาดีลกับคุณน่ะคือให้คุณเป็นแฟนหรือว่าถึงขั้นแบบอยู่กินกันแต่ว่าบอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วจริงๆแต่ความจริงคือเขาอาจจะยังไม่ได้อยากขาดกันในเรื่องของเอกสารนะคะคุณอาจจะหยุดตกอยู่ในสถานการณ์นี้ได้ทีนี้เขาอาจจะมีมอบของขวัญหรือว่าของกำนัลอะไรบางอย่างให้คุณเพื่อที่จะทำให้คุณลืมเรื่องพวกนี้ไปนะคะเขาเองอ่ะยังไม่สามารถเลือกได้เลยแต่ว่าเขารู้ว่าเขาสามารถที่จะ control สถานการณ์นี้ได้หรือว่า control คุณได้นะคะดังนั้นไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเขาก็มั่นใจว่าคุณจะให้ความสำคัญกับเขาหรือว่าจะรับฟังเขานะคะแล้วก็จะยอมเขาเนี่ยแหละนะจากหน้าไพ่นะคะทีนี้เขายังไม่เคลียร์เลยอ่ะสำหรับคนคนนี้ยังไม่เคลียร์ตัวเองได้นะคะยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ งั้นเรามาดูสิคะว่าสถานการณ์ของคนมีคู่ในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงต่อสถานการณ์คนมีคู่เดือนมีนาคมจะเป็นยังไงต่อ Queen of Swords Knight of Cups Queen of Pentacles Five of Cups The Magician โอเคค่ะในเดือนมีนาคมนะสำหรับคนมีคู่นะคะ คนที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้ก็คือคนสองคนนะคะมันไม่ใช่เรื่องแค่เราคนสองคนเฉยมันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะคนหนึงเป็น Queen of Swords คนหนึงเป็น Queen of Pentacles ซึ่งเขาอยู่ตรงกลางคือ Knight of Cups สำหรับคนคนนี้นะคะเขาจำเป็นจะต้องเลือกนะคะเขาจำเป็นจะต้องเลือกในเดือน มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะโดยเขาถามว่าเขาเลือกได้ไหมเขายังเลือกไม่ได้แต่ว่าเขาอาจจะหาข้อเพื่อประนีประนอมให้สถานการณ์มันสงบลงก่อนนะคะคือหนึ่งเขาเองก็ยังเสียดายความสัมพันธ์ในอดีตยังคงมีความรู้สึกดีๆกับความสัมพันธ์ในอดีตเพียงแต่ว่า เขาอะก็ไม่อยากเสียคุณไปเหมือนกันแต่ว่าในสถานการณ์มีนาคมเร็วๆนี้มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งกดดันให้เขาต้องเลือกนะคะ Queen of Swords คนนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้หรือคุณเองอาจจะเป็น Queen of Pentacles ก็ได้นะคะซึ่งจะมีใครบางคนกดดันในความสัมพันธ์นี้เพื่อให้คนกลางเลือกว่าจะเอายังไงแก้ไขปัญหายังไงนะคะถามว่าแก้ได้ไหมมันจะมีการ พูดคุยเพื่อแก้ไขกันนะคะอาจจะไม่ได้ข้อสรุปที่แบบชัดเจนมากขนาดนั้นแต่ว่าทำให้สถานการณ์ที่มัน ตึงๆขมุกขมัวชัดเจนมากขึ้นนะคะจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะซึ่ง ผู้อ่านมองว่าอาจจะไม่ถูกใจ ราชินีถือดาบคนนี้นักนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดการ โวยวายทะเลาะขัดแย้งได้แต่ว่าเขาที่เป็น Knight of Cups จะสามารถที่จะ คามดาวคนคนนี้ลงได้นะคะแล้วก็จะให้ทางเลือกหรือว่าเสนอทางเลือกอะไรบางอย่างที่มันทำให้ อีกฝ่ายปฏิเสธไม่ได้นะคะซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะต้องรอดูกันต่อไปนะคะทีนี้เรามาดูสิคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณบ้าง เนี่ยระวังการทะเลาะนะคะ Five of Cups The Fool Five of Pentacles เรามาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเราบ้างนะคะ Five of Wands The Fool แล้วก็ Five of Pentacles นะคะ เหมือนไพ่อยากจะถามเรามากกว่านะ ว่าเราเองอ่ะยังพร้อมที่จะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหม ความสัมพันธ์ที่จะต้องต่อสู้แย่งชิง ความสัมพันธ์ที่จะต้องทะเลาะกัน ถามหาความชัดเจน ความสัมพันธ์ที่จะต้อง take action วิ่งตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ รู้สึกเหน็บหนาวมากเลยความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความอบอุ่นอยู่เลยในความสัมพันธ์นี้ แล้วในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะวางตัวเหมือน The Fool อ่ะไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะคะไพ่ก็เลยถามว่าคุณยังพร้อมที่จะยังอยู่ต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ หรือว่าถ้าคุณไม่พร้อมที่จะต่อสู้คุณสามารถเดินจากไปได้เลยนะในความสัมพันธ์นี้ไปออกไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ซึ่ง การเดินออกไปของคุณมันอาจจะไม่รู้แหละว่าข้างหน้าจะเจออะไร แต่ว่าการเดินออกไปจากความสัมพันธ์ที่จะต้องขัดแย้งหรือว่าเป็น toxic หรือว่ามีแต่พลัง negative แบบนี้มันอาจจะทำให้คุณอ่ะ การเดินออกไปมันจะทำให้คุณสามารถที่จะ healing ตัวเองได้นะคะ สามารถที่เราจะ refresh แล้วก็มีสติมากขึ้นที่จะมองปัญหาที่มันเกิดขึ้น ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้สามารถเดินออกไปได้เลยเนาะจากความสัมพันธ์นี้ แต่ว่าถ้าคุณยังอยากที่จะต่อสู้หรือว่ายังอยากที่จะทำให้มันชัดเจนมากขึ้น อยากให้มันจบตรงนี้ คุณก็สามารถทำได้ ซึ่งนี่คือทางเลือกของคุณไพ่เพียงแค่ถามคุณเท่านั้น เพราะว่าที่จริงคือคุณมีคำตอบอยู่ในใจแล้วถูกไหมนะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร คุณก็ มีเป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วนะคะ คุณมี free will ที่จะสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไพ่เป็นแค่แนวทางเฉยๆเนาะโอเคสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ การอ่านไพ่ทุกๆสถานะในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าอะไรอ่านผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย